พี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศนะพี่น้องครับ ทางออก ทางเขาครับนาวัด ปราสาทนั่นเอง มาเบิ่งพี่น้องเขาครับแนวอยู่แนวกิน ทางจังหวัดนนท์นะครับ โอ้ พี่น้องครับ เนี่ย อืม เปลี่ยน เลือก บ่ถือล้านแล้วพี่น้องครับหลายครับ เออ
สายไหมมรดก ชุดละสามสิบห้าบาทสามสิบห้าสามถุงร้อย สามสิบห้าบาทสามถุงร้อย ชุดใหญ่ๆหกสิบบาท สวัสดีครับสวัสดีครับมาถึงร้านโรตีสายไหมมรดกพ่อหอมมาแล้วโรตีสายไหมมรดกพ่อหอมชุดละสามสิบห้าบาทสามสิบห้าสามถุงร้อย
โอ้
สามสิบห้าบาทสามถุงร้อย ชุดใหญ่ๆหกสิบบาท
โอ้ ด้านหน้าพี่น้องครับ ยังอีกสามมือพี่น้องครับ อ๋อ วงดนตรีบ่ฟรีเด้อพี่น้องเด้อ มีบัตรนะครับ อืม อืม
ให้นางฟ้าเราได้รับทราบ ความสำเร็จสมความมุ่งหมาย ก็จะเกิดสำลิดผล
ร่วมทำบุญปิดทองครับ
วันนี้อาจารย์เน้นจองจดไปแล้ว
ผ้าป่าสามัคคี ช่อฟ้าเอก
แล้วก็ยังมีโน่นไข่มหาโชคสลากการกุศลมีมอเตอร์ไซค์ หลากหลายรางวัลเยอะแยะมากมาย เชิญแวะเชิญแวะ นะชุดพุ่มยังคงอยู่ทุกรายการนะ เข้าไปในโบสถ์ มหาอุด นะเดินเชิญเข้าไปสักการะขอพร บูชากราบไหว้ทางใจ เป็นมหากุศลผลบุญร่วมกัน ก็ขอเชิญเชิญจะเป็นบุญพระป่ากระเบื้อง หรือจะไป ร่วมผูกผ้าแพรสามสี หรือจะไปร่วม ในการบูชา มหามงคลกับหลวงพ่อใหญ่ นะภายในโบสถ์มหาอุดก็เรียนเชิญแวะเข้าไป ดาวเรืองเพื่อใจ ถวายผ้าไตรชุดใหญ่ กับหลวงพ่อใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาท
ทางเขาพี่น้อง
สลากก็ดี ราศีปีเกิดเชือกฉลูขานทองมาลงมาเสง ขอความกราบไหว้ใจปรารถนาได้ทุกรายการจาก เรียนเชิญนะเรียนเชิญ มันจะไปใกล้จะกลับนะญาติโยมนะ คณะบุญมาใหม่ นะตั้งจิตอธิษฐานความงดงามยี่สิบบาท ก็สร้าง นะอิฐมอญโบราณ สร้างกำแพงยี่สิบบาทก็เชื้อเชิญเจริญพร นะเข้าในโบสถ์มหาอุดก็ได้ ผูกผ้าแพรสามสีปิดทองช่อฟ้า มหาบุญสำเร็จนะ กับนางฟ้าเทพ มหามงคลแก่สาธุชนญาติโยม ผูกจิตผูกกายผูกใจตั้งมั่น ต่อไปก็จะมอบหมายให้ท่านอาจารย์บัณฑิตได้รับสืบสารงานต่อ ต่อบุญต่อบารมีสืบต่อไปสาธุ
เห็นอย่างนี้อาตมาเป็นเจ้าอาวาสนะเนี่ยโยมเอ้ยแต่ไม่ได้วัดนี้นะเจ้าวัดอื่น
ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์สมาน
เอาเรียนเชิญเชิญก่อนแม่หลวงพี่เอ้ยเจ้าอาวาสนะเนี่ย
แห่งวัดพิกุลเงิน ที่ได้ทำหน้าที่เป็น
ถูกใจโยม
ผู้ชี้ทางออกบอกทางบุญให้ท่านทั้งหลายได้
ประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกกุศลให้มาร่วมกันสร้างคุณงามความดีดังนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรคนใจดีจะรอช้าและรอรีอยู่แล้ว
ชื่นอกชื่นใจ ที่ได้มีศรัทธาน้อมนำมาและกายตั้งใจมาจากบ้านในวันนี้ ค่ำคืนที่สองของงานที่ท่านทั้งหลายได้มาแล้ว
พี่น้องครับ
ได้มีโอกาสร่วม เป็นเจ้าภาพทำบุญกับทางวัดต่างๆที่
กี่บาททำได้ยี่สิบบาท มีความสุขตรงนี้ยี่สิบบาทรับไปเลยจากของกรุณาคุณเป็นไม้เป็นมือทันที
ต้อนรับ ให้ท่านทั้งหลายได้เจริญจิตเจริญศรัทธา
เลยจ้า
ตามปรารถนาที่มีมา
ทุเรียนจักรยานโอ้โห เยอะเหลือเกินเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมีหลายสิ่งให้เลือกสรรอยู่ที่แรงใจแรงวาสนาของท่านเขาเรียกว่ามาเทคเรตติ้งเทคเรตติ้งกันเอาเองนะจ๊ะ อย่ารอช้าใจอย่ารอช้าวันเวลามันล่วงเลยผ่านไปลูกไข่ก็จะหมดแล้วลูกไข่ก็จะหมดแล้วแต่ของรางวัลแหมแม่เต็มเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยใครจะเป็นเจ้าของยกมือขึ้นจ้ายกมือขึ้น เรียนเชิญเจริญพรนะจ๊ะคนใจดีใจบุญทุกคนทุกท่านนะการเวลาไม่จะล่วงเลยผ่านไปอย่างไรตอนนี้เวลาแค่สามทุ่มเท่านั้นเองโอ้ยแรงใจแรงศรัทธาหลั่งไหลขึ้นมาดังน้ำป่าไหลหลากขอให้ท่านสาธุชนจงโชคดีโชคดีมีทรัพย์สินเงินตราเรียกว่าใช้อย่างสมบูรณ์ที่คุณโยมปรารถนาทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ อธิษฐานร่วมบุญสร้างกำแพงวัดกันก่อนนะจ๊ะเมื่อสร้างกำแพงวัดแล้วได้อะไรได้บัตรมาได้บัตรมาทำยังไงหลวงพี่ได้บัตรมาแล้วไปตักไข่สิจ๊ะรออะไรตักไข่ขึ้นมาเลยจ้ะตักไข่มาเลยจ้ะทำบุญยี่สิบบาทตักไข่มาหนึ่งฟองสี่สิบบาทตักไข่มาสองฟองให้ตักไข่นะจ๊ะอย่าจับไข่นะจ๊ะ ทุกเลขทุกเบอร์ทุกรางวัลอาตมาขอพูดได้เต็มปากร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอยู่ในอ่างน้ำทั้งหมดเลยจ้าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของอาตมาภาพหรอกโยมเอ้ยของเจ้าของวัดเขาของเจ้าอาวาสเขาเอออาตมามาแจกอย่างเดียว <laughs> แจกอย่างเดียวเพราะไม่ใช่ของอาตมาแจกทั้งหมดเลยจ้าเรียน
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาบอกตลาดนะพี่น้องครับ ทางวัดปราสาทค่ำคืนนี้ครับสองทุ่มครึ่งครับพี่น้องครับ ของกินหลายครับ
คนบอกว่าทำไมออกช้าจังเอาออกอีกแล้วออกอีกแล้วอะไรหลวงพี่อะไรออกข้าวสารห้ากิโลเอาไปอิ่มเอาไปอิ่มเลยเอาไปหุงได้ห้าวันเถอะนะโอ้โหห้ากิโลนี่กินกันมันเลยนะจ้า
นี่ครับ โอ้ของอยู่ของกินหลายครับ ทางด้านหน้าวัด
ทุกเลขทุกเบอร์ทุกรางวัลอาตมาขอพูดเต็มปากร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอยู่ในอ่างน้ำเลยจ้า
หรือจะไปติดทองช่อฟ้า ผ้าแพรสามสีมณีโชติรางวัลพระป่าลอยฟ้าสายสวรรค์ ยังยังด้านในภายใน โบสถ์มหาอุดได้เลยจ้ะ อาเรียนเชิญนะพี่อาพี่หนุ่มพี่สาว เดินผ่านกันมาจากสะพานญี่ปุ่นแล้วอยากไปชมดนตรีจะไปดูการแสดง ต่างๆก็เรียนเชิญเข้าไปดูพระป่าแล่นแม้แต่สตังค์ กราบไหว้
ไปคนละแบงค์คนละใบเจ้าภาพเจ้าของบุญร่วมกันสร้างและทำนุบำรุงถาวร ทางพุทธศาสนานะสร้างกำแพงวัดก็ดีศาลาการประเรียนหลังใหม่ก็ได้
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขออยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ
ได้หมดเมื่อสดชื่นทำแล้วสบายใจนะรับของวัตถุมงคลจะเป็นผ้ายันนะเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงวันใดก็บอกเอาหรือจะชิงโชคมอเตอร์ไซค์
เจอกันคราวหน้าครับคุณผู้ชม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสองล้อ
เที่ยวงานวัดครับ
ก็รับไปรับไปเลือกสักเลือกสักอย่าง
วัดปราสาท
อยากรับสอง สองอย่างก็สองร้อยโยม
ฝากกดติดตา
หนึ่งร้อยก็หนึ่งอย่างนะเออใช่ไหมจ๊ะคุณโยมโอ้ใช่จ้าใช่จ้าเออรับอะไรจ๊ะหนึ่งร้อยบาทจะรับชิงโชคหรือจะรับพยันนะชิงโชคมอเตอร์ไซค์พยันวันไรเกิดวันไรเกิดเออเกิดวันพุธสีเขียว
ม ยังคงสภาพ ไม้ แบบโบราณกันเลยนะพี่น้องครับ วัดนี้นะครับถ่ายทำภาพยนตร์นะครับหนังเกี่ยวกับ ไม่ว่า หลายๆเรื่องนะพี่น้องครับ ต้องมาวัดนี้นะครับพี่น้อง องค์ไม่ว่าจะเป็น พระพุทธรูปนะครับพี่น้อง ครับ
ซองร่วมบูรณะโบสถ์ใส่ไปในตู้ใช่ไหมคะ
มีปัจจัยไหม